ทรัมป์มีการเสนอไอเดียค่ะว่าจะแจกเงิน 2,000 ดอลลาร์ต่อคนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะใช้เงินจากการเก็บภาษีศุลกากรจากต่างประเทศ นี่เป็นเกมหมากเศรษฐกิจหรือเกมทางการเมืองกันแน่
ล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โพสต์ลงบนแพลตฟอร์มของ Truth Social ค่ะ ระบุว่ารัฐบาลสหรัฐมีรายได้จากภาษีศุลกากรเพิ่มขึ้นมาก จนสามารถนำมาแจกให้กับชาวอเมริกันอย่างน้อยคนละ 2,000 ดอลลาร์ โดยจะยกเว้นกลุ่มที่มีรายได้สูงค่ะ ซึ่งนี่เกิดขึ้นไม่เพียงกี่วันนะคะ หลังจากที่ศาลฎีกาสหรัฐแสดงความลังเล เกี่ยวกับอำนาจของประธานาธิบดีในการตั้งภาษีฝ่ายเดียว ตามกฎหมายฉุกเฉินด้านการต่างประเทศหรือว่า IEEPA ซึ่งภาษีศุลกากรถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของทรัมป์มาตั้งแต่สมัยแรกค่ะ ซึ่งทรัมป์ใช้เพื่อกดดันจีน ในการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันสินค้าของสหรัฐ และสร้างรายได้เข้ารัฐหลายหมื่นล้านดอลลาร์ แต่ประเด็นสำคัญนั่นก็คือ ภาษีศุลกากรเป็นต้นทุนที่ผู้บริโภคในประเทศต้องจ่าย เพราะผู้ส่งออกมักจะผลักภาระต้นทุนเข้าราคาสินค้า ซึ่งดังนั้นแล้ว เงินที่แจกในขณะนี้อาจจะเป็นเงินที่ประชาชนเคยจ่ายไปแล้ว แต่ถูกนำกลับมาในรูปแบบของนโยบายประชานิยม ซึ่งข้อเสนอนี้ถูกมองว่าเป็นการโต้ตอบทางการเมืองค่ะ หลังจากที่ศาลฎีกามีการตั้งคำถามต่ออำนาจการจัดเก็บภาษีของทรัมป์ในขณะที่สหรัฐกำลังเข้าสู่ช่วงการแข่งขันทางการเมืองที่เข้มข้น ซึ่งการเสนอแจกเงินครั้งนี้ คือวิธีที่ทำให้ภาพจำเดิมๆช่วงโควิดกลับมา นั่นคือทรัมป์เป็นผู้นำที่ใช้เงินช่วยเหลือประชาชนโดยตรง เป็นการปรับภาพลักษณ์ สร้างฐานเสียง และฟื้นความนิยม แต่คำถามสำคัญนั่นก็คือ นี่คือเงินใหม่ที่เพิ่มขึ้นในระบบเศรษฐกิจหรือไม่ และจะกระทบกับเงินเฟ้อหรือเปล่า ถ้าศาลฎีกาตัดสินว่าใช้อำนาจของ IEEPA ไม่ได้ แล้วจะจ่ายเงินจากที่ไหน ส่วนอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนั่นก็คือ ถ้าใช้ภาษีศุลกากรเพื่อแจกประชาชนจริง ผู้ที่จ่ายราคาอาจจะไม่ใช่รัฐบาลต่างประเทศ แต่นั่นก็คือประชาชนจ่ายผ่านราคาสินค้าที่แพงมากขึ้นค่ะ
สรุปแล้วนะคะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน 2,000 ดอลลาร์เท่านั้นค่ะ แต่นี่คือเกมสร้างความนิยมทางการเมืองค่ะ รวมถึงการกำหนดทิศทางเศรษฐกิจของประเทศ เรียกว่านโยบายนี้นะคะจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นได้ แต่ระยะยาวแล้วเราต้องจับตาดูนะคะว่าจะมีผลกระทบต่อเงินเฟ้อ รวมถึงภาระภาษีแฝงหรือไม่ค่ะ